Ford Ranger เกียร์ธรรมดา 2.2 นะฮะ มา remap ครับผม
สุดยอดครับ
เป็นไงบ้างครับ
สุดยอด
เมื่อกี้ไปวิ่ง test มายังฮะ
สุดยอดครับ
มาร้องแต่กี่โมงเนี่ย
มาร้องแต่10 โมงครับ
มาทำไมฮะ ผมบอกให้มา 11 โมง
<laughs>
เป็นไงครับชอบไหมครับ
ครับ ชอบมากครับ
พอแล้วครับ เดี๋ยวพังครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ถูกใจเนาะ
ถูกใจครับ
จัดไปครับพี่